สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงครับ ตอนนี้น้ำแห้งลงเยอะมากเลยนะครับ สภาพหลังน้ำท่วมครับ กำลังรอการปรับปรุง ซ่อมแซมครับ ส่วนตัวในบ้านผมก็ล้างแล้วนะครับ แต่ก็ ยังออกไม่หมดมากเท่าไหร่ อันนี้เป็นส่วนของหลังบ้าน ตมยังอยู่ครับ <coughs> มันกำลังทำครับ แต่เยอะจริงครับ ดินปีนี้ <coughs> ไปครับเรายามลอบยามตุ้มกุ้งกันเหมือนเดิมครับ ไปครับลุ้นกัน สีมานบอมือ ลุ้นกัน โอ้ถม <laughs> ตามสเต็ปครับถมแน่นอน มีตัวไหมล่ะ หลังแรก โอ้โห มีแล้วหนึ่งตัวปลานิล อืด โอ้ปลานิลกับปลาตองน้อยครับโอเคครับ กันต่อครับ หลังนี้ถมนะครับ เราจะยกดูกันวันนี้ ว่าถมขนาดไหน เฮ้ยมีเยอะนี่หว่า เอ๊ะถมสุพรรณเนาะ จับรอบเลยแล้ว โอเคครับเดี๋ยวสักครู่ แล้วรอบโยนเรา ขาดหมด พังเบิด โอ้3 แต้มครับโอเค เดินกันต่อครับ อยู่นี่หนึ่งหลัง ไม่มีครับ โอเคครับ เงียบเฮ้ โอ้ ต้ม บัว ว้ายมีแต่ปลาน้อยครับ โอเคครับ เหมือนกัน ขี้เหอะเต็มเลย โอ้ปลาตายเต็มเลยครับ ทำไมอ่ะ โอ้3แต้ม4แต้มปลาน้อยครับโอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ ว้ามีแต่ขยะ โอเคครับ หลังเล็ก โอ้ย ไม่มีเลยครับโอเคครับ นะครับ เหลืออีก3หลังเอ้ยไม่ใช่ดิอีก5หลัง ไม่มีครับวันนี้ โอเคครับ นะครับลุ้นกันต่อ โอ้กดหม้อครับ โอเคเลยตัวเล็กครับไม่ใหญ่ ท้ายของข้างล่างครับ <coughs> เป็นแบบ มือ ไอตัวไหม ตัวนี้ ไม่มีครับ โอเคครับ กันต่อครับ อีก2หลังสุดท้าย อิชาอามายาย โอ้โหมาแล้ว
หลังหนึ่งใส่ดัง สองหลังใส่ดังประมาณจะ โลหนึ่งบ่
ไม่ถึง โอ้โห1ตัว ปลาขาว ปลาแตงโมปลาหมักบานบอกปลาเปลี่ยน โอเคครับ สุดท้าย เอ้ยอึบ ครับ อันนี้ก็ ครับเอาหอย1ตัว ปรากฏหม้ออีกแล้ว
เอาหลัง
มันถึกล่องมันแล้วเนี่ย บ่อตัวเล็ก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันนะครับ อันวันนี้ครับ มีปลากดหม้อครับ สองตัวตัวเล็ก ไซส์กำลังสวย ปลาเพียนครับ อันนี้ปลาปาก นี่ปลานิล อันนี้ปลาบู อันนี้ปลาบู โอ้แรงดีแรงดีบูน้ำโขง โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ